อ๋อ
เปิดได้ครับเปิดได้
โอ้
กรเก่ายังอยู่นี่เลยเห็นไหม
โอ้ครับทุกพี่
กรเก่า ยังมีอยู่ยังเก็บอยู่
อ๋อ โอ้โหอนุรักษ์ไว้ทุกอย่าง ว้าวไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสเลยนะทุกพี่
ใช่เนี่ยไหม
หน้าต่างจะอี้บะเคยครับ
ดูเสาดิ เสาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะเสาไม้
<laughs> ว้าวโอ้ หน้าใหญ่มาก
หน้าใหญ่ใช่ครับนี่ดู นี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เคยเห็นแล้วนะรุ่นเนี้ย เปิดเนี่ย
เป็นอ๋อเป็นตัวล็อกไว้เหรอทุกพี่
นี่ไง ตัวล็อกไงตั้งแต่เมื่อก่อนเลย
ว้าวเดิมๆทุกพี่เราเรียกหน้าต่างแบบนี้ว่าอะไรหน้าต่างกระทุ้งเหรอทุกพี่หน้าต่างบานสวิงอะไร
ยังเดิมๆเลย ก็ ผมก็ไม่ทราบนะเราไม่ค่อยเก่งประวัติ
<laughs>
มีมันต้องมีอะไรคล้องตรงนี้ได้แน่นอนไม่มี
ใช่ใช่ทุกพี่เหมือนขอสับเนาะ
มีขอสาบอ่ะมีใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหมือนมีขอสับ ล็อกไว้ใช่ไหมฮะทุกพี่อ่า
มันมีข้างนอกอยู่แต่ว่าน่าจะหลุดไป
อ๋อ
มีรูอยู่ตรงนี้
ทรงอาคารเหมือนโรงเรียนเลยทุกพี่ เหมือนทรงอาคารเรียนเลยเนาะ
เป็นแต่เป็นนี้เป็นกุฏิไงครับกุฏิ
คือกุฏิพระสงฆ์ที่สร้างเหมือนโรงเรียนเนาะทุกพี่เนาะ
อ๋อครับอ๋อ
แสดงพระสงฆ์จำพรรษากันเยอะเหรอครับทุกพี่เนี่ย
เมื่อก่อนเยอะครับเมื่อก่อน พระน้อยแต่ว่าเณรเยอะเพราะว่าตรงนี้เป็นสำนักเรียนนี่นะครับตรงนี้เป็นม
ปัจจุบันคือตรงนี้ใช่ไหมทุกพี่
ใช่ครับตรงนี้แหละม.1 ถึงม.6
อ๋อนี่เป็น
เป็นโรงเรียนครับโรงเรียนวิทิตธรรมคุณอุปถัมภ์
ก็คือชื่อท่านเจ้าอาวาส
ใช่ครับชื่อคนสร้าง
ปัจจุบัน สามเณรกี่รูปแล้วทุกพี่เนี่ย
สามเณรที่โรงเรียนใช่ไหมครับมี 40ครับมีน้อยมาก
ครับ เป็นของวัดเราหมดเลยไหมฮะ
ใช่ไม่ใช่ครับแต่ละวัดในอำเภองาวมาเรียนที่นี่ครับ
อ๋อเหมือนบ้านผมที่วัดบุญเกิด
วัดหนึ่งประมาณ มี3 รูป2 รูปอย่างเงี้ยครับใช่ครับแต่ท่านพระครูวิทิตน่ะสร้างไว้3
ไม่เยอะไม่เยอะนะพี่เนาะ
โรงเรียนตอนนี้
โอ้
โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ
ประชารัฐธรรมคุณ
แล้วก็โรงเรียนวิทิตตานุกูลอยู่ตรงนี้
วิทิตานุกูล
อยู่ตรงหน้าวัดตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยเนี่ยตึกสีฟ้า
อ๋อครับอ๋อครับครับ
แล้วก็เป็นวิทิตแต่เมื่อก่อนนะสร้างตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปสร้างวิทิต
อืม
ไอโรงเรียนประชารัฐแล้วก็มาสร้าง วิทิตานุกูลจะสร้างเดียวพร้อมใกล้ๆกันใกล้ๆกันนี่แหละครับโรงเรียนประชารัฐเมื่อก่อนอ่ะสร้างจาก ไม้ฝาโลงนะพวกฝาโลงขาโลงเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเขาไปร่วม
เอาไปใช้ตรงนั้น
ใช่เป็นสร้างเป็นเนี่ยเป็นประตูอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนอาจารย์เขาเล่าให้ฟังอาจารย์เก่าๆ
โอ้ มีการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับเนาะ
ใช่ครับเป็นประยุกต์ใช้ เป็นส่วนของน้ำนี่ก็ทำเนี่ย
โอ้โห
แต่เขาไม่แกะสลัก
คือขีดเส้นลงมาให้ดูดีนะทุกพี่
ตรงนี้มีหน้าต่างก็ตรงนี้ต้องเป็นระเบียงดิ
โอ้ใช่ใช่ตุพี่มันไม่จำเป็นต้องมีหน้าต่างในห้องนอน
ใช่ไหม ใช่เป็นหน้าต่าง
อ๋อมีการต่อเติมขึ้นมา
ใช่เป็นการต่อเติมขึ้นมาเมื่อก่อนไงเมื่อก่อนผมก็เคยอยู่ห้องนี้ เมื่อ10 กว่าปีนะตอนเป็นเน
อ๋อ อ๋อตุพี่ก็ทันอยู่เหมือนกัน
อยู่ วัดสร้างอะไร มันต้องใช้พวกที่เป็นแบบอะไรนะ
ทุนทรัพย์เนาะ
ทุนทรัพย์แล้วก็ คนที่เป็นข้าราชการเพราะว่าพวกข้าราชการเขาก็มีเขาเรียกว่ามีอะไรมีหน้าที่
ครับ
ทำดำเนินการง่ายกว่าที่คนเราจะทำได้อย่างที่นี่ก็เค
อ๋อ อ่า
ย มีเจ้าพญา มีคุ้มหลวงเนาะเราก็เลยสามารถสร้างแบบ
ครับ สร้างวัดแบบนี้ได้
ใหญ่ได้ไง แม้มันจะมีกรงเหล็กอะเมื่อก่อนเขาใส่
อ๋อ
หลักเหล็กใหญ่มากแค่นี้เนี่ย
โอ
อยากเห็นต้องกุฏิเจ้าวาดตรงเนี้ย
้ อ๋อครับ
อันนี้ไม่จะเป็น
เป็นเหมือนเหล็กดัดใช่ไหมตัวพี่
ใช่น่าจะพา
อยู่จากข้างในนะตัวพี่เนาะเปิดจากข้างใน
ใช่
ประตูใหญ่มาก
เนี่ยที่ไม้ที่บอกโต๊ะไม้เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้แหละเนี่ย
อ๋อเป็นเหล็กใหญ่เลย
ใช่เจ้าวาด
ไม่เป็นไรตัวพี่ผมถ่ายจากนี้ก็ได้ครับ
ผมจะ
เป็นเหล็กแบบนี้เลยนะตัวพี่เนาะ
ใช่เป็นเหล็กอย่างเงี้ยแหละเป็นแบบนี้แหละแล้วเขาแกะออกมันหายไปไหนไม่รู้ละ
อ๋อ